สวัสดีครับ อยู่กับผมแบรี่ กับการอัปเดตข่าวสารของเกม Pokemon Go ล่าสุด มูซาชิ และโคจิโร่ แก๊งล็อกเก็ตในตำนานได้บุกเข้าเกม Pokemon Go เรียบร้อยแล้ว โดยทีมของแก๊งล็อกเก็ตจะประกอบไปด้วย ทีมของมูซาชิ ตัวแรกก็คือเจ้าอาโบ โปเกมอนธาตุพิษ แพ้ทางด้วยกันสองธาตุก็คือธาตุพลังจิตและธาตุดิน โปเกมอนตัวที่สองก็คือเจ้าสไตร์โปเกมอนธาตุแมลงและบิน แพ้ทางด้วยกันทั้งหมดห้าธาตุ ได้แก่ธาตุไฟ ธาตุไฟฟ้า ธาตุน้ำแข็ง ธาตุบิน และธาตุหินคูณสี่ โปเกมอนตัวสุดท้ายก็คือเจ้าทัสซึเบ โปเกมอนมังกร แพ้ทางด้วยกันสามธาตุ ธาตุน้ำแข็ง ธาตุมังกร และธาตุแฟรี่ ส่วนโปเกมอนของโคจิโร่จะประกอบไปด้วย ตัวแรกเจ้าโดกัส โปเกมอนพิษ แพ้ทางเช่นเดียวกับเจ้าอาโบ คือแพ้ทางธาตุดิน แล้วก็แพ้ทางธาตุพลังจิต ตัวที่สองเจ้านิวล่า ตัวนี้เป็นโปเกมอนธาตุมืดและธาตุน้ำแข็ง จะแพ้ทางด้วยกันทั้งหมดหกธาตุ ได้แก่ธาตุไฟ ธาตุแมลง ธาตุหิน ธาตุเหล็ก ธาตุแฟรี่ และธาตุต่อสู้คูณสี่ ตัวสุดท้ายของทีมโคจิโร่ก็คือเจ้าเบลดัม ตัวนี้เป็นโปเกมอนธาตุเหล็กและธาตุพลังจิต จะแพ้ทางด้วยกันทั้งหมดสี่ธาตุ ได้แก่ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุผี และธาตุมืด โดยวิธีท้าต่อสู้กับเจ้ามูซาชิและโคจิโร่ก็คือการคลิกที่บอลลูนของเจ้าเนียสที่ลอยมา เพื่อนๆสามารถท้าสู้กับเจ้าแก๊งร็อกเก็ตโดยการคลิก ที่บอลลูนได้เลย ถ้าเพื่อนๆโชคดี ของรางวัลของกิจกรรมนี้ก็คือ Shiny Shadow Arbo และ Shiny Shadow Dogus ด้วยกัน กิจกรรมนี้มีเวลาจำกัด อย่างไรก็ตามแบรี่ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ